อืม เป็นไปได้
โอ้เหี้ย
เฮียนึกว่าถึงนึกถึงโฆษณาสมัยโบราณนี้
<laughs> มึงอย่าโหดเดี๋ยวกูก็นึกถึงไอ้เหี้ย อ๋ออ๋ออ๋อเขาแล้วมา
แม่งเปิดเอาให้รถ
ไอ้เหี้ยรถคือแบบมึงตัดภาพสไลด์มาเลยนี่หว่า มี cutscene พวกกูลงมาไหม ไม่อะคืนที่หนึ่ง ก็น่ากลัวร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด <laughs> เสียง intro
มีแค่เหรอ
เสียง intro โคตรเก่าอะ
ไอสัตว์ กูรักหีมาก Roblox
ถึงเวลาสำหรับการเปลี่ยนแปลงของฉันแล้ว
ไอสัตว์ Roblox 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 ก็รักหีมากเข้าใจไหม Roblox โง่
ไอสัตว์กูขี้เกียจเซ็นเซอร์กูอัดคลิปอยู่
Roblox หัวควาย
ไอ้เหี้ย
<laughs> ทดสอบไปเฉยไม่เป็นไรมึงมึงตัดมึงตัดตอนนี้ออกก็ได้ไม่ใช่สั้นลงไง
อันนี้อะไรอ่ะ เออว่าหน้ากาก ไป มันบอกว่าถึงเราอะไรบาร์ฟลัสฟู้ดน่ากลัว What the fuck ตีผู้เล่นคนอื่น <laughs> มันเขียนอย่างงี้มั้ย
Roblox โอ้โห
อ๋อ <laughs> เอ่อไปหลังร้านเหรอ โอ้โหมึงมีมึงมียัน เอส สิบหก อ่ะ
ไม่ถือเล่นเอง
เปิด
โอ้ยนี่ไง
อ๋อเราเป็นพนักงานเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรวะนี่ อืม
ปืนพกในครัว <laughs> ดูเหมือนว่าจะทิ้งโน้ตเอาไว้สำหรับฉันโน้ตทำอาหารเหรอหรือยังไง อ่านที่โน้ตทิ้งไว้อ๋อนี่ โชคดีสำหรับพวกคุณลำพังพานโดยฟังกำลังรอบลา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 โอเคเข้าใจละ
ป้ายนี่มันเหมือนภาษาไทยเลยฮะไม่ใช่แค่เหมือนเอง
ภาษาไทยเหี้ย เฮ้ย ห้าม
เฮ้ย ไอ้พนักพนักพนักงานดีเด่นเคสเคส
กูกูว่าคุณคุณ
เขาชื่อว่าอะไรวะ กูเคยเคยเห็นคลิปอยู่
โอ้ยเอาเอาเอ่อสวัสดีครับลูกค้าคุยคุยกับลูกค้า สวัสดีครับ สวัสดีจะให้ช่วยอย่างไรในคืนนี้ครับคุณ
ไอ้เหี้ย
อ่าคือซิกมาคุณคือซิกมาฮะ
มันชื่อซิกมาเนี่ย <laughs> ดูชื่อมันดิ
อะไร
มันชื่อซิกมา
ฮ่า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 กับกลางวันแบบนี้เออฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้เด็กเหี้ยเอ้ย
ฮ่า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 
นิวเจนไอ้สัตว์มึงเด็กใหม่นะ
คุณ ตลก
เด็กเกิดใหม่ไอ้เหี้ย
คุณวางแผนกับเสียซื้อหรือไม่
มันมาเล่นมุกอ่ะ
ใช่ ผมจะซื้อชื่อแฮมเบอร์เกอร์ได้ไหมหนึ่งชิ้น
ไม่มันอ่านว่าถ้าอ่านว่าฮอทดอกวะฮอทดอก
ออเดอร์หนึ่งชิ้น
please หนึ่งฮอทดอก
คุณควรจะเอ้ยคุณควรจะพูดอย่างนั้นนั่นจะเป็นราคา
หนึ่งอัน
สามจุดเก้าเก้า เหรียญ เงินสด
ไอเด็กเคี้ยนี่มึงมาเล่นมุกเคี้ยอะไรเนี่ยซิกมาอะไรมึงไหม
โอเค เอ่อ มันให้ทำอะไรนะ
เข้าใจ อ่าเอาเนี่ย
เอานี่ก็เสิร์ฟ
อืม
เออขอบคุณคนใจดี
ขอบคุณ สำหรับ เออไม่ใช่
กูอ่านเองภาษาไทยไอ้สัส
อันนี้
มึงไม่ต้องฝืนอ่านก็ได้
<laughs>
มึงจะฝืนอ่านทำไม กูแปลไทยอยู่ แค่เนี้ยนะ เมื่อเราขับรถไปเลย
นี่ก็รอ
เฮ้ย <coughs> อ้ำไปไกล
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณหญิงต้องการอะไรครับผม คุยดิ นี่ทำงานที่สถานนี้จริงเหรอ
ว้าว เออ <laughs>
ฮะ ว่ามีคนทำงานสถานที่ ใช่ เอ่อ ทำไมไม่มี ฮะ ผู้หญิง ว่าแต่ว่าคุณยังไม่ได้ยินข่าวใช่ไหม ได้ยินข่าวอ่ะ คาดว่าคุณยังไม่ได้ยินข่าวคืออะไร อย่างไรก็ อย่างไรก็ตามฉันขอทานได้ไหม อืม ขอถามได้ไหมไม่ทาน แน่ใจ แน่ใจ นั่นจะเป็น กูอ่านผิดหรืออ่านถูกวะเนี่ย ภาษาไทยหรือกูผิดเองเนี่ย
ใช่มันมันคือราคาสองอยู่ผู้หญิง
มึงอยู่ที่ผิวอะเรียนศิษย์นะมึง ขอบคุณขอให้โชคดี <laughs> ฉันไม่อยากทำงานที่นี่เลย
มึงยังเคยพูดมากมึงเคยพูดหนักกว่านี้อีก
ผู้หญิงอะฉันบอกว่าฉันไม่อยากทำงานที่นี่เลย ขอให้โชคดี เติมที่อะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวกูไปรับเขาเดี๋ยวไปส่งเขาก่อนที่แค่เดี๋ยวกูเขาแบบกูเขาแบบเอออะไรนะ ไม่ปลอดภัย
โอ้โหที่จอดรถแถมมีรถเราจอดคันเดียวด้วยใช่ปะ
มีรายงานข่าวว่าฆาตกรที่มีชื่อว่าบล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 ากำลังซ่อนอยู่ในเมือง คุณเมื่อคืนนี้มันมีโจรฆาตกรโรคจิตมันซ่อนอยู่ในเมืองเราเมื่อคืนนี้อยู่ในห้องน้ำปะวะเช็คดิ โอ้โหเฮียสภาพห้องน้ำ
เช็คหลายรอบแล้วเนี่ย กี่ดีกี่ดีกี่ดี
พวกเขาเรียกว่าอย่างนั้นเพราะว่าเขาโจมตีในเวลากลางคืนมีกำหนดเป้าหมายคือวิญญาณที่จะเราเราทำงานกลางคืนก็คือง่ายๆมันจะโจมตีเฉพาะคนที่ทำงานกลางคืนนี่มึงกับกูแหละ <laughs> พิมพ์เหี้ย
เย้
ดังนั้นเอออ่านไม่ทัน
แค่พิมพ์ว่าตั้งครรภ์เนี่ยมันพิมพ์ไม่ได้ไง
ขอให้แนะนำคุณอยู่ใน และพนักงานกลางคืนเราขอให้แนะนำคนออกจาก
ทดสอบเราบอกเลย
จุดงานฆาตกร มันบอกให้เราออกจากจุดอะไรบางอย่าง ออกจากงานเหรอ กูเลือกได้ไหมล่ะ นายจะยิงฉันนั่นนายพยายามออกจากที่ทำงานก่อนเวลาเจ้าเออเจ้านายจะยิงฉันแต่ฉันออกจากงานก่อนเวลา
ว่าเรา
ถ้าไม่เห็นอะไรน่าสงสัยฉันจะโทรหาตำรวจ
อันนี้อันนี้มากันตรงนี้
สวัสดีครับคุณเจ้าหน้าที่ เอ่อผู้ชายแฟนซีฮะ ทำไมสวัสดีคุณมีค่าจ้างชั้นต่ำหึ
ว่าไม่ใช่นาทีอ่ะมันแค่สุภาพบุรุษเอง
เดี๋ยวนะคุณหมายความว่าผู้ชายคนนั้นมีที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดในชุดในชุดนี้
เอ้ย
คุณอย่างไรก็ตามคุณต้องการสิ่งใด ผู้ชายใช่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  ใช่ใช่ฉันต้องการเออบลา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 หายากปานกลาง
ช่องการหนึ่ง
โดยไป กูอ่านไม่ทันมึงซับเร็วไปไหน สี่จุดเก้าเหรียญ
ก็คือมันเป็นคนรวยอ่ะ
ใช่อ่ามันเรียกว่าชื่อมันอ่ะ ผู้ชายแฟนซีได้ที่แล้วครับ
เย้
เอ่อนี่ไม่เหมือนแฮมเบอร์เกอร์เนื้อวากิวที่ฉันหาปานกลางเลย
มันคนยางนะลุง เอ้า
<laughs> เหี้ยอะไร
อะไรอ่ะ
ฉันไม่สน เรื่องนี้อะไรกว่าเดี๋ยวซะเลยฉันไม่สน
มือกล้วยอ่ะก็จริงด้วย
มึงจะเล่นทำเหี้ยอะไร มันบอกว่าต้องการอ่ะมันเป็นคนรวยแต่กินเนื้อวากิวปานกลางเหี้ยอะไรมันร้านแฮมเบอร์เกอร์ไอ้สัส
แต่ไม่ขับรถกระบะดูดิ
มึงไปแดกที่อื่นเลยนะลุง แม่ง
โอ้โหไม่
มาแล้วจบแล้วเอ้ยตำรวจ
ไม่มีระบบไม่มีระบบเรียกอะไรเลย
ไอ้ครับตำรวจครับ ไอ้เฮียนี่เหยียดสีผิว
เฮ้ยมึงก็
เอ่อเจ้าหน้าที่
มึงก็ไม่ใช่อะไรวะ
ฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร คืนนี้คืนที่ดีเป็นอย่างไรคืนนี้เป็นคืนดีเลิศเลย
อ๋อ ไอ้เหี้ย
สับภาษาไทยเลยเนี่ย
กูทดสอบ
อืมดีฉันคิดว่าดี ทำไมมันมีอะไรผิดปกติเหรอ ตำรวจ <coughs> โห คุณเคยได้ยินข่าวลือหรือไม่ฉันได้รับมอบหมายมาในเมืองนี้เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนจะปลอดภัย ใช่ฉันได้ยิน ฉันได้ยินทุกอย่างที่อยู่นี่ฉันไม่เคย ฉัน มันมาซับทีหลังหวานมั่วเลย
โอ้
ตกลงหากคุณเห็นอะไร
หน้า มือหน้ากูดิ
โปรดโทรหาเรา What the fuck
อ่า
ดี
อ่า
เอาละ
การขยับ
เนื่องจากฉันอยู่ที่นี่ขอเบอร์เกอร์ได้ไหมโอเคน่าจะเป็น สี่จุดเก้าเก้า เหรียญ หวังเงินเดือนเฮีย
ไอ้มึงไว้ทำเองไม่เห็นหรอไหมอันนี้มึงไม่ใช่หัวหน้ากูไอ้เหี้ย
กูจะบอกหัวหน้าไอ้เฮียมึงแม่งไม่น่าจะได้เงินกูอะขอบคุณอย่างอย่าลืมคุณเห็นแปลกๆแล้วก็โทรหาให้เราเอาละเออฉันรู้แล้วเจ้าหน้าที่โอเค อ่านสคริปต์แม่งเลยเฮีย
โอ้โหเหี้ยคนที่ทำเดินไปห้องน้ำหญิงแม่งใหญ่เริ่มเดินไปห้องน้ำชายมันเล็กนิดเดียวเหี้ย
ไหนวะห้องน้ำชายกูว่าห้องน้ำชายไปแล้ว ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงเขาจะมีโถโหมาให้เราความความสะอาดไอ้เหี้ย
ได้อะไร
โอเคมาให้เราความสะอาดดำจะหาไม่กวาดมาเลย
นี่ไงมาตรงนี้เองเนี่ย
กูว่ามันก็ไม่มีใครมันใครก็ไม่นั่งกินแถวนี้นะอ่ะหมดแล้ว
เด็กมั่วสุมกันนะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ร้านเราก็มีคนกินเยอะนะเว้ยได้เปิดไว้มันทำความสะอาดไหม
ไม่นะเขาไม่มีใครนั่งกินเลย
ตอนเช้าไงอันนี้ตอนคืนเด้ใครเอารถมา
ใคร
โอ้ย ไอ้ผิวเหลือง
ไอ้เหี้ยมันเกิดมาจากบานาน่าป่ะ <laughs> โย่ ยูบ้ามีอะไรขึ้นมา
ยิมกับอ๋อคนคนที่ออกกำลังกายไปมันคือยิมยิมกะยิมโบลไป ไอ้ยิมโบล
ฉันทำอย่างไรให้คุณได้คืนนี้
อ๋อมันออกกำลังกายไง
ฉันเพิ่ง ฉันเพิ่งทำที่โรงเรียนแล้วฉันต้องการโปรตีน
โปรตีน
เอ่อ ให้ฉันไปหาเบอร์เกอร์ เอ่อ
เบอร์เกอร์เนื้อ
เบอร์เกอร์เก็บเนื้อพิเศษ ตกลง ตกลง เอ่อ ตกลงคุณต้องการอะไรมากกว่านี้ไหม อันนี้กูลืมดูว่าเป็น choice คุณหรืออะไร ยิ้ม ไม่เยอะ
นะ
หน้าขนลุกแค่เบอร์เกอร์ก็ได้ เบอร์เกอร์ไอสัตว์ไป <laughs>
ครับเบอร์เกอร์ อ๋อ thanks อ้าวอะไรอ่ะ
ขอบคุณ โอเค ยินดีต้อนรับครับ
มึงเอาไปดิ
ชู
แล้วเนื้อพิเศษวะ กูเพิ่งเอาช่องแข็งเมื่อกี้นี้มันพิเศษได้ไงวะ
เคยได้ยินข่าวร้ายไหมเกี่ยวกับโคเกี่ยวกับฆาตกรล่ะ
ใช่
ใช่ ฉันกลัวมันมากเลย
เต็มเมือง ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า คุณกลัวมันเหรอ
คุณ
คุณเห็นปืนหลังร้านนี่ไหม
กลัว มันเหรอ
คุณสามารถเอาชนะเขาเป็นฝุ่นได้ <laughs> ฉันเห็นเขา ฉันเห็นปืนหลังร้านของผมเก็ตละ ยังไงก็ตาม ยังไงก็ตา ขอให้โชคดี มันต้องตามนี่ กูเห็นเขียนไว้ตาคือที่อะไรวะ ด้วยความคุณต้องการ ทุย ปืนหลังร้านเนี่ย ต้องซื้อเดเฮีย
อะไร อะไรมีอะไร
ถึงเวลาแล้วที่เราต้อง ก็ต้องมาเก็บกวาดดิคือโอ้โหมึงทำมึงทำหลังร้านแล้วนะ
ทำกันดีอ่ะมันมันเต็มมันนี่เลยทำกันดิ
มันให้เราขยะไปทิ้งอ่ะ
รีบทำรีบวาง
คือยังไงวะ ถุงขยะ ลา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 
พอเดินออกมาที่มันซาวะภาพมันซาเฮ้ย
โอ้ย
กูใจไปเลย
หวย
อะไรเนี่ย homeless เลยคนไร้บ้าน
คนไรบ้าน คุณทำอะไรให้ฉันกลัว
เออคุณทำฉันกลัวนะ
คุณทำให้ฉันกลัวไอ้เหี้ย อย่างไรก็ตาม คุณต้องการออกจากที่นี่ คุณ คนไร้บ้าน ว้าว คุณต้องกลัวที่ทำงานในเวลากลางคืนแบบนี้ เดี๋ยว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 มึงเข้าร้านกูไอ้เหี้ย ตกใจหมด ถุงขยะกูทิ้งไม่ได้นี่คืออะไรวะ มีแต่ถุงจะทิ้งไม่ได้วะ มึงทิ้งได้เฉยแต่กูทิ้งไม่ได้อะ อะไรอะเหมือนอัดคลิปเราไม่ได้เตรียมมาดิ ก็ไม่ได้เตรียมจริงๆเลย
อืม
โอเคเสร็จหมดแล้ว
อยู่ก็ชวนมาเล่นไอ้
มึงก็ทำช่องนี้อ่ะกูเยี่ยแนะนำช่องมึงด้วยทำมาด้วยกันเนี่ย คุณอ่า
ใช่เดี๋ยวค่อยเปิดตัวเหมือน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 ยูทูบเบอร์ไงแบบมึงเปิดตัวกันได้
คนไร้ที่อยู่ที่นั่นเป็นคนแปลกจริงๆ อย่างไรก็ตาม เดี๋ยวถึงเวลาหมดแล้วนี่ What the fuck ทำไมแปลงงี้วะ
เราทำงานเราหมดแล้ว
ตกใจหมด
อุ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
ให้ไปซ้อนมา
ต้องไปมาซ้อนกันนะ
เดี๋ยววันนี้วันที่สองอ่ะ
ดับเบิลรถ
แล้วมันแล้วมันไม่ได้เอาโมเดลรถเก่าออกเลย
คืนที่สองโอเค
โอคืนที่สอง ฟาสต์ฟู้ด
กลับมาที่ intro เดิมๆ โอเค คุณลูกค้า
โอนไกลว่ะคนแก่
โอ้ พวกคุณขายอะไรอยู่ที่นี่
เฮ้ เฮ้
เราขายเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
กูอ่านดิ
ฮอทดอก แล้วก็เฟรนช์ฟราย
เอามึงอ่านแล้วกันมึงอ่านไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ต้องเสียเวลาเลย
เออมึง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 อ่านเลย
มึงอ่านอะไรเหี้ย เออเหี้ยช้อยที่คนง่ายเลย อ๋อ กูก็จุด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  ฮ่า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  หัวเราะมีอะไรเนี่ย คุณรู้หรือไม่ว่าคุณต้องการอะไร หากคุณต้องการแล้วก็มากขึ้นเพื่อคิด เวลามากขึ้นเพื่อคิด ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าไม่ใช่ ให้ฉันได้ไหม เออ กูอ่านยังไงให้ทันเนี่ย เออเฮ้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 อกูไอ้เหี้ยนี่ฆาตกรแหละ เชื่อกูไหม
ไม่ไอเสียงไม่
เราไม่ฉันจะได้ ฮ่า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  มึงเอาปืนหลังร้านมาดิ โอเคตกลงแน่ใจหรือไม่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์เอาเราต้องให้มันเลย
ฉันต้องได้เยอะๆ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 ฮ่าฮ่าฮ่าอืมฮ่า กูจะพากยังไง เอาใช่ นี่คือเงิน ไหน
รถไฟไปไปที่ไหนไป
เออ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 
เนี่ยมองเราแปลกๆ
ขอบคุณ
กูไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
ชู
มึงคิดสภาพนี้ชายหนุ่มสองคนแม่งทำงานแบบอยู่กลางป่ามันมืดเลยแล้วแม่งมีรถมาไม่แค่ไม่กี่คันเองต่อวันเนี่ยต่อคืนเนี่ย
อืม ชีวิต
ก็อยู่เงียบกลางป่าเนี่ยก็เปิดร้านเบอร์เกอร์แล้วก็ปั๊มน้ำมันไป
อ๋ออ๋อ อ๋อกูบักอ่ะเฮียชิบหายแล้วไง โอ้ไม่ไงมันจะลงมาได้
คนรวยคนนี้คนรวยแน่นอนดูดิมันมันบอสมันชื่อมันบอสเราอะ
เช็ดเค คนรวย คนรวย อืม ต้อง ต้อง
อย่าบอกว่าอย่าอย่าบอกนะคนนี้เป็นหัวหน้าเราอะ
ปฏิบัติดี
เมเน ทอกับ manager เอ้ยมันหัวหน้าเราเนี่ย
เฮ้ย คุณผู้จัดการน่ะ คุยกับผู้จัดการ โอเค โอ้โห มึงดูใส่ เออ เออ คุณรู้หรือไม่ว่าฉันคือใคร สภาพนี้กูคงไม่รู้หรอกว่าคนไร้บ้านมั้งอืม
อืม
คุณเป็นผู้จัดการใช่ไหม
คุณคือ manager
มึงอ่านสองคนพี่อะไร <laughs> คุณรู้หรือไม่ คุณหมายถึงอะไรใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าหมายถึงอะไร หมายถึงความว่าอะไร หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคุณต้องการอย่างที่ฉันบอก ทำตามการที่ฉันบอก ผู้จัดการ
นี่มากินเบอร์เกอร์
แล้วดูเหมือนว่าคุณจะทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ มึงต่อยกับกูบอกผู้จัดการเมียมึง ผู้จัดการ ทำไม ทำไมมีน้ำถุงที่คุณรู้หรือไม่ว่าเป็นการละเมิดความปลอดภัยร้านนี้ใช่ไหม อะไรคือมีน้ำทุกที่ ถ้ามีคนลื่นอ๋อน้ำหกตัวไง
อ๋อ ไม่ หมายถึงน้ำเนี่ย
อ๋อใช่ใช่โอเค
มันเพิ่งโผล่มาเมื่อกี้นี่เองครับ
ดังนั้นเช็คมันออกหรือคุณจะถูกไล่ออก ถ้าเราฆ่าเหี้ยแล้วเอาทองไปขายน่าจะได้หลายบาทนะ ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ทองจริงเปล่าเฮีย
ไม่ทองฝังเพชรเลยนะมึงเห็นป่ะ <laughs> น่าพ่น ดี แต่อย่าปล่อยให้คนอื่นเหนื่อยอะไรบลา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 
โอ้หัวหน้า ถ้ามึงรวยขนาดนี้มึงไปปลูกผมเลย
เมานี่ก่อน ไม้กวาดไม้กวาดถูพื้นเนี่ย โอเคเสร็จแล้ว
เวลาหน่อยไม่แค่หัวหน้าแค่มันดูเราอะ
ปีกกูทำเหี้ยเลย
<laughs>
อ้าวเวลามึงลืมก็เป็นอย่างนี้แหละ มาแล้วลูกค้ามาลูกค้ามา
เฮ้ย
แต่งตัวชุดดำว่ะ
มันน่าฆ่าเลย
สายสืบเปล่า
เออ
ลูกค้า โอ้เด็กชายมันแย่เหรอ ผู้ต้องสงสัย <laughs> ชื่อเออฉันไม่ใช่เด็ก อ่าใช่ไม่ใช่เด็กแต่มันก็โอเคเหรอ ฮะ ผู้สงผู้ต้องสงสัยฉันอาจจะหลอกลวงฉันเถอะฮะ
อะไรวะ
ใครอ้วกวะ
มา <laughs> ดูอะไร
คุณเคยเห็นคนตายที่นี่ ไหม อืมอะไร
เพิ่งมาทำงานเห็นได้ไงวะ
ร่างกายตายฮะ อืมคิดว่าไม่ มึงสลับบทกูพูดไปเลย ถ้าคุณทำโทรหาฉันเถอะโอเคเด็ก What the fuck เออ
เป็นเจ้าหน้าที่อะ
เออแน่ใจเหรอก็ไม่รู้ว่าซับแปลยังไงวะเนี่ย
สั่งเบอร์เกอร์ไหมเจ้าหน้าที่
เออ เอาละตั้งแต่ฉันมาที่นี่ เรือด้วย
อ๋อ ต้องการฮอทดอก เข้าไปรอเลย
อืมโอเค นั่นจะเป็น สามจุดเก้าเก้า เหรียญ
ไม่กี่บาทมาสามจุดเก้าเก้าเหรียญเนี่ย กับ search ดูในอะไรเลย
หมาหนึ่งตัว วีตั้งชื่อคลิปอันนี้ว่าอะไรครับทำร้านแฮมเบอร์เกอร์สยองขวัญกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่เป็นมิตร <laughs> ชื่อทีเดียวโทรหาฉันนะจำไว้เจ้าเด็กกูอ่านไม่ทันนี่
อืม คุณเป็นใครทำไม ผมต้องขวางคุณด้วย
อืมใช่ โอเค
ไอ้เหี้ย
ตกลงจะทำ <laughs> พูดนอกบทปะเนี่ย
ใช่พูดมาหมด
ไอ้สัตว์ ไม่รู้ว่ามัน
ใช่ไม่อันนั้นคือความในใจของกูจริงๆไหม นี่มันรอลูกค้าต่อไปเรื่อย
อ้าวเฮ้ยไฟไหม้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย อุ้ย ทางน้ำผึ้ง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 เดี๋ยวนี้
อยู่ๆไฟก็ไหม้คือเหี้ยอะไรเนี่ย
มีใครวางเพลิงเหรอเมื่อกี้มันได้โยนอะไรลงไปในหม้อหรือว่าตอนเราไม่สังเกตที่
มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
พี่คนนี้เขาจ้องอยู่ตลอดนะเขาอาจจะรู้นะ
อุปกรณ์นี้ไม่ควรเกิดไฟได้เลยนะ อ๋อไม่ควรจะเกิด มันเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ควรจะเกิดไฟขึ้น
ใช่
เอาคนในบ้านมีรถเดี๋ยว ฮะ เอาคนในบ้านขับรถมา
เขานี่ป่ะ เขาเขารวยป่ะ ปลอมตัวมา
ฉันจำคุณได้ คุณทำให้ฉันกลัวเมื่อคืนในขณะที่ฉันเอาขยะไปออก
ใช่มันทำให้เรากลัว
ไปทิ้งดีกว่า ง่ายดี ถ้าฉันเป็นคุณ
ไอ้เหี้ย รถแม่งดูดีมาก
ถ้าจะเป็นคุณฉันจะไม่ทำงานที่นี่ในคืนนี้
ดูดีกว่าหลายคนอะ รถมัน
ผู้ไร้บ้าน มันออกจะไม่ลงรอยอย่างดีสำหรับคุณ มันจะไม่จบลงอย่างดีสำหรับคุณ คุณได้รับการเตือนแล้ว อืม ตกลง คุณอยากสั่งอาหารไหม เบอร์เกอร์ราคาเท่าไหร่ น่าจะเป็นสี่เหรียญ สี่จุดเก้าเก้า นี่คือ แพ้ ฉันพบในถังขยะนี่ไม่พอ คุณรู้หรือเปล่า ไอ้ก็เราก็ทำให้มันเถอะ
อะไร อะไร
คนในบ้าน โอเค อ่านดิ จุดจุด เอ้า
ก็ขอบคุณด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ขอบคุณเลยเฮีย มันเตือนเราว่ามันอันตราย งั้นคืนนี้มึงกับกูไม่น่ารอดเลย เอาเราก็เราซ้อนกันอีกรอบหนึ่ง
อ้าวคืนที่สาม เอ้ยเป็นชั้นสามชั้นแล้วเนี่ย
double เขามีแต่ double รอใช่ไหม double door นี่ double รถ คืนที่สาม เอาจะเจอศพผู้จัดการยัดท่อก็ได้ด้วย คืนที่สาม ใครเข้าร้านมา
เอ้ยใครอะ
เรียกคุณผู้หญิง
แต่หน้าหน้าเหมือนกันหมดเลย
สวัสดีแม่ คุณอยากกินอะไรฮะ
ใส่ พฤติกรรมเดียวกัน เอาอะไรอะ
สวัสดีแม่ แค่แฮมเบอร์เกอร์ได้ไหม
ไม่ใช่มัน ผู้หญิงไหมอะ
ไม่รู้ว่ะ มันแปลอย่างนั้นอะ ตกลง
ไม่มันบอกคุณผู้หญิงอะ
น่าจะเป็น สามจุดเก้าเก้า
มันแปล
เหรียญ แล้วได้ไหม ผู้หญิง นี่สถานที่ราคาถูกเพียงแค่เดียวที่อยู่ในเมืองนี้ อ๋อ ร้านเรามันถูกอ่ะ
อ๋อ
ร้านเรามันถูก หาเบอร์เกอร์ดิ
ว่าอยู่ทำไมร้านมันสกสกปรกเลย
ไม่มีตังค์ไปทำความสะอาดไอ้เหี้ย อร่อยฮะอร่อยครับคุณอร่อยขอบคุณ
ยับหมี่
อร่อยซะงั้น
ไอ้เหี้ยที่เขามากินบ่อยๆเนี่ยว่าเขาไม่มีทางเลือกเยอะเลย
เปล่าไอ้เหี้ยของเรามันไอ้ไงหมดอายุเรามันเลยอร่อย <laughs> กูจัดการเป็นงบไอ้เหี้ย
ใส่ ใส่สารบอแรกเยอะเยอะเดินไหม
โอ้สวัสดีครับคุณผู้หญิง อ้าวไปหลังร้านไป <laughs> ไปหลังร้าน เออเมียว หน้าเมียวดีกว่า
ไอสัตว์ กูนึกถึงซิกมาไอซิกมาไอเด็กคนแรกเลยมันมาซื้อเบอร์เกอร์อ่ะ
ฉันจะฉันจะซื้อคุณได้อย่างไร
แม่งเหมือนกันเลย มัน
ปุ้ง
ดูหน้าแล้วมันน่าเป็นคนที่ดูไป TikTok แน่นอนเนี่ย
ฉันขอมันฝรั่งทอดได้ไหมอ๋อ
เอองั้นงั้นมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรมึงยืนนิ่งอะไรอ่ะมึงทำอะไร
อืม มึงไปทำสิไอ้สัส โอเคแล้วอะไรอีก
ไอ้ทำไมต้องเป็นกูวะ
กูเป็นถ่ายคลิปไง
เหี้ย
ขอบคุณ นี่คือเงิน
มึงก็ทำเองไอ้
เอาไอ้เหี้ยกูนั่นไงตากล้องมันต้องอยู่หน้าร้านจะเห็นกับสิ่งปกติไง
ไอ้ฟิกีกับเฟรนช์ฟรายด้วยอ่ะ
ขอบคุณ
อูด้วยอ่ะมีอูด้วยพี่อะไร
อูวู
ไปเลย
อูวู
แม่ง girl from TikTok เหี้ย
อีเวล ฮะ
แต่
มันไม่ใช่คนไรบ้านคนเปลือย ผู้ชาย
แมน
โย่พี่น้องเป็นยังไงบ้างมึงไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย ดี คุณอยากกินอะไรมึงไม่สังเกตว่าไม่ใส่เหี้ยเลย แค่มันฝรั่งทอดอะอย่างเดียว
ไอ้เหี้ย
บางทีฉันก็จะเห็นบางอย่างโอ้ยพอไม่อ่านเลยอ่านนี้เอามาแทนกูมา
ที่พูดแล้วนะครับเนี่ย
แม่งซับมันมันไม่ยอมหยุดเลยใช่เห็นโอ้โห เดินไปรอบๆอาหารโอเคกูหวานรัดแม่งเลย ฉันเห็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งในสวมหน้ากาก ฉันไม่รู้มันคืออะไรแต่มันทำให้ฉันตกใจ ยัง
มึงไม่ใส่เสื้อผ้าเลย
อย่างไรก็ตามนี่คือเงิน
อะไร
<laughs>
แม่งแถมแถมแม่งทำงานตอนกลางคืนอีก
หวังว่าฉันจะไม่เห็น
<laughs> ตายเร็ว
สิ่งมีชีวิตนั่นอีก กูว่าคืนนี้แหละคืนที่สามมันคืนเฮี้ยนแน่เลยเนี่ย
ว่าน่าจะจบที่คืนที่สี่วะคำว่าสี่ภาษาจีนคือตายไง
อันนี้เกมฝรั่งทำไอ้เหี้ย
ไอเป็น reference เลยก็ได้ ใครดูอนิเมะเยอะ
เฮ้ย หน้าร้านไอ้เหี้ย
อันนี้ลูกพี่ กินหามา มันว่าอะไรไปไปดูที่
ใครกำลัง
นั่นน่ะหน้าต่าง
หน้าต่างกูกูกูเพิ่งสังเกตเลยเหี้ย อะไรวิ่งหนีไปแล้ว
อะไร วิ่งหนีมา
เฮ้ย วิ่งหลังกำแพงเราเนี่ย
อะไร หลังร้านน่ะ
โอ้โอ พลังงานหมด ฉันต้อง reset มัน
ไปที่ กล่องพลังงานแล้วตรงนู้น ไปมึงเข้าข้างนี้ไหมทางรถทางรถอยู่เนี่ยไม่เอาทางนู้นทำไม
โอ้หลัง หลังร้าน แล้วตรงนี้มันวิ่งมานะ
กูกลัวไหม
เฮ้ย คนในบ้านเอ๊ะอะไร
เดี๋ยวนะมันทำอะไรอ่ะ
เออ อย่าบอกนะว่า
ทำอะไรสายไฟอ่ะ
มันมาทำสายไฟเหรอ มันมาพังสายไฟแล้วเหรอ
อุ้ย
โอ้โอ
เข้าร้าน ร้านร้านร้าน มาว่าอะไรมีเข้าข้างใน อยู่ประตู
นี่ต้องเป็นคน นี่เป็นลูกค้าที่เราพูดถึง ฉันต้องขอความช่วยเหลือ โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรเก้าหนึ่งหนึ่ง
เขาตัดตัดสายโทรศัพท์
เก้าหนึ่งหนึ่ง ฉุกเฉินของคุณคืออะไร ขอความช่วยเหลือ การช่วยเหลือฆาตกรที่กำลังมาหาฉัน เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจตกลง เอ่อ โปรดสงบที่ที่อยู่ที่อยู่อยู่ของคุณ ในที่ทำงานของฉัน ที่อยู่ของคุณอยู่ไหน บลาบลาเบอร์เกอร์ โปรดมาเร็วนะ โอเค มีตั้งขอบคุณและ
อุ้ย จะได้เราก็บอกอย่างไรเราบอกสถานที่ไปแล้วนะ
กรุณา เขาเขากลับมาแล้ว
เรากลับมาแล้ว he back แปลว่าเขากลับมาแล้วเอ้ย อะไรอะเดินมาตรงนี้
เอาชีวิตรอดจนตำรวจมาถึง
อยู่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าอู้จุดเจ็บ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 
มันตีโดนมึงใช่ไหมล่ะ
โอ้ตีโดนกู โอ้ย โอเค
วนมาเดิมไหมวนหน้าเดี๋ยวอ่ะ
อ้าว จบ จบงี้เลย
เอ้า เอ้าอะไรอะ
ฮะ
ช่วยเราความรู้สึกนะครับ
ฮะ ขอตัดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะมี อ่า เขาเรียกว่านะ อ้าวมึงพูดดิ
ค่อนข้างแบบผิดหวังเล็กน้อยไอ้ตอนจบอะ
ไม่ไม่
โคตรผิดหวังเลย
กู กูหมายความว่า อันนี้มันคือภาคต่อหรือเปล่า <laughs> ความหมายกู แต่จบผิดหวังจริงเออก็ผิดหวังนั่นแหละ แต่ใครอยากเล่นผมจะทิ้งชื่อแมปเอาไว้ให้มาเล่นกันนะครับ บาย จบแค่นี้แหละ